จากเหตุการณ์คนร้าย หก รายนะคะ ร่วมกันก่อเหตุอุ้มชายชาวจีนยัดใส่ลังพลาสติกขนาดใหญ่พาตัวออกจากคอนโดมิเนียมย่านสาทรก่อนนำตัวไปจับขังที่หัวหิน ลงมือซ้อมรีดค่าไถ่จำนวน สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวจูนจะมา recap เหตุการณ์นี้ให้ฟังกันค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นายยูนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ลุมพินี โดยระบุว่าขาดการติดต่อจากเพื่อนชาวจีนที่ชื่อนายหวังมาหลายวันแล้วค่ะ กระทั่งวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบหก เมษายนนะคะนายหวังได้ติดต่อกลับมาผ่านวิดีโอคอลพร้อมระบุว่าไม่ต้องแจ้งความเดี๋ยวคนร้ายจะปล่อยตัวถ้าโอนเงินมา แต่เนื่องจากนายยูกลัวเพื่อนถูกฆ่าจึงได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ จากแนวทางการสืบสวนนะคะนายหวังผู้เสียหายมีแฟนเป็นหญิงสาวชาวไทย ซึ่งคบหากันมากว่าหนึ่งปี และได้เลิกรากันไปสามเดือนก่อนจะกลับมาคบกันอีก โดยฝ่ายหญิงทราบว่านายหวังเนี่ยมีทรัพย์สินจำนวนมากและเป็นกลุ่มจีนสีเทา มีหมายจับจากทางการจีนและเชื่อว่าคงไม่กล้าแจ้งความ จึงได้วางแผนกับแฟนหนุ่มชาวไทยชักชวนกันให้ก่อเหตุ โดยใช้รถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่นายหวังซื้อให้ฝ่ายหญิง ใช้เดินทางเข้าออกคอนโดมิเนียมค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ เมษายน คนไทยประมาณ สาม คนประกอบด้วยนายกบนายกายนายโจ เดินทางมาที่คอนโดมิเนียมย่านสาทรที่พักอาศัยของนายหวัง แล้วใช้คีย์การ์ดของนางสาวน้ำเพชรนะคะ ซึ่งมอบไว้ให้ขึ้นไปที่ห้องพักเพื่อล็อกตัวนายหวังจับมัดมือมัดเท้าขังไว้ในห้องค่ะ จากนั้นกลุ่มคนร้าย สาม คนนะคะ ใช้โทรศัพท์ของนายหวังคุยกับรปภข้างล่างขอยืมรถเข็นนำมาใช้เคลื่อนย้ายนายหวัง ซึ่งถูกยัดใส่ลงไปในลังพลาสติกขนาดใหญ่ แล้วลากไปที่รถขนขึ้นรถแล้วก็ขับไปไว้ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ กลุ่มคนร้ายได้ข่มขู่ซ้อมทำร้ายร่างกายนายหวังก่อนจะวิดีโอคอลไปหาเพื่อนของผู้เสียหายคือนายยูเพื่อข่มขู่ไม่ให้แจ้งความกับตำรวจกลุ่มคนร้ายได้บังคับให้นายหวังโอนเงินเข้าบัญชีนายกบจำนวนสองครั้ง ครั้งแรกจำนวนสองล้านบาท ครั้งที่สองโอนเงินเพิ่มอีก เก้าแสน บาท และครั้งที่สามเป็นบัญชีของนางสาวตาจำนวนเงิน หนึ่งล้านสามหมื่น บาทนะคะ รวมเป็นเงิน สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท ซึ่งตำรวจสามารถอายัดเงินไว้ได้จำนวน สองล้านสามแสน บาท ผู้ก่อเหตุนะคะ หลังจากที่ได้เงินตามที่ต้องการแล้วทำท่าทีจะมาปล่อยตัวไว้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่ตำรวจได้ติดตามกระทั่งพบตัวจึงเข้าช่วยเหลือและจับกุมผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นชายชาวไทยหนึ่งรายคือนายกบค่ะ ต่อมาตำรวจได้รับอนุมัติออกหมายจับผู้ก่อเหตุอีกสี่หมายนะคะ ประกอบด้วยนายกบ นายโจ นายจูน และนางสาวตาผู้รับโอนเงิน จากนั้นตำรวจสามารถจับกุมตัวได้เพิ่มอีกหนึ่งรายค่ะ คือนายจูน ต่อมาช่วงเวลาหัวค่ำของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจสามารถเข้าจับกุมตัวนายสุภพลหรือบอสหนุ่มชาวไทยที่ห้องพักแห่งหนึ่งย่านทองหล่อขณะกบดานอยู่กับนางสาวเพชรลดาหรือน้ำเพชร อดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก พร้อมของกลางเป็นรถเก๋งยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ทราบรุ่นหนึ่งคันตำรวจสืบสวนนครบาลสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งรายคือนางสาวสริตาที่ลานจอดรถหลังสถานีตำรวจภูธรหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีที่ชาวจีนผู้เสียหายได้โอนเงินเข้าไปและยังทำหน้าที่ไปกดเงินเพื่อนำไปแบ่งกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจากนั้นตำรวจได้เข้าจับกุมตัวนายโจที่บ้านหลังหนึ่งภายในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นบุคคลที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดเข้าไปอุ้มชายชาวจีนภายในคอนโดมิเนียมในภาพกำลังเข็นกล่องพลาสติกเข้าไปในลิฟต์และยังพบว่ามีส่วนในการกดเงินที่ได้มาจากการเรียกค่าไถ่ด้วยตำรวจนะคะสามารถรวบตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ได้ครบทั้งหกรายเบื้องต้นผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาร่วมกันเรียกค่าไถ่เอาตัวบุคคลกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปโดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายหรือวิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใดหรือหน่วงเหนี่ยวกักขังบุคคลใดร่วมกันกรรโชกทรัพย์ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดให้ผู้ถูกกระทำนั้นได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจค่ะส่วนผู้เสียหายชาวจีนนะคะหลังจากถูกช่วยเหลือจากการตรวจสอบประวัตินะคะส่วนผู้เสียหายชาวจีนนะคะหลังจากถูกช่วยเหลือนะคะจากการตรวจสอบประวัติจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ประสานไปยังทางการจีนซึ่งพบว่าผู้เสียหายรายนี้เป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงมูลค่า สิบสอง ล้านหยวนหรือราว หกสิบ ล้านบาทไทยซึ่งทางการจีนได้ออกหมายจับไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นหมายแดงอินเตอร์โพลทำให้เดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่มีประวัติหมายจับดังกล่าวซึ่งขณะนี้ได้กักตัวไว้ที่ตม.เตรียมผลักดันออกนอกประเทศต่อไปค่ะ